สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะมารีวิวรถ6ล้อบรรทุกนะครับ คันนี้เป็น NPR 135 แรง สภาพสวยๆเลยนะครับผม คันนี้เป็นเกียร์ล็อกแล้วนะครับผม รถสวยพร้อมใช้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ รถ6ล้อบรรทุกนะครับ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 090-858-8220 093-325-8446 นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทธไธสงข้างปั๊มบางจาก ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ รถสวยสภาพดีๆนะครับ ภายในสวยครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผม ครับ สวยมากเลยครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานครับท่านที่สนใจโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ภายในสวยครับ สนใจโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 090-858-8220 นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทธไธสงข้างปั๊มบางจาก ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม ฝากพี่น้องทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ